กันลูกแม่โหนกหน้าเหมือนตุ๊กตา ตั้งชื่อแตงเมกับคู่พี่ชายชื่อแตงโมน้องเมย์ก็เลี้ยงง่ายเหมือนจะรู้ว่าแม่โหนกต้องอยู่ห่างๆเป็นระยะทำงานออกทัวร์ไปต่างจังหวัด กลับมาเห็นหน้าก็หายเหนื่อยมีกำลังใจให้ได้ทำอะไรเพื่อลูกได้อีกมากมายจนมาเมื่อน้องเมย์ไปอยู่ธรรมศาสตร์ทุกเช้าต้องโทรปลุกถึงแม่น้องเมย์จะตื่นแล้วก็ยังทำอย่างนี้ทุกวันจนถึงทุกวันนี้ไม่มีวันไหนไม่โทรไม่ห่วงน้องเมย์ไม่มีวันไหนที่เราไม่ได้เฮลโลกัน
เมเม เมไม่ต้องกั้นนะลูกครูไม่ได้ต้องการให้เห็นการร้องไห้แต่ครูต้องการให้หนูก้าวข้ามอะไรบางอย่างของตัวหนู ปล่อยความรู้สึกจริงๆของหนูออกมาสักครั้งลูก ดีมากเมย์เมย์ค่อยๆเอากระดาษอันนั้นออกมาลูก เมย์ที่รักค่อยๆลูกค่อยๆไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรช้าๆ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเมย์เข้มแข็งมามากแล้ว มันมีพื้นที่ ในโลกนะเมย์ที่เราอ่อนแอได้เข้าใจปะ อะไรปะลูก มันมีที่ในโลกให้เราอ่อนแอได้ เมย์เมย์ อ่อนแอได้ไม่ผิดลูก
จนมาถึงวันที่แม่เกิดปัญหาสุขภาพโรคมะเร็งมาเยี่ยมแบบไม่ได้เจอ น้องเมย์ก็ดูแลเป็นอย่างดีขอบคุณที่ดูแลตอนยังมีลมหายใจ ดีกว่าอยู่ในลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ลูกผู้ชายร้องไห้ได้นะลูก เพราะเราร้องไห้กับใครคะคนที่เรารักค่ะ คนที่อ่อนแอคือร้องไห้พร่ำเพรื่อกับสิ่งที่มันไม่เป็นเรื่องแต่ถ้ากับคนที่เรารักแล้วไม่มีคำว่าอ่อนแอนะลูก ทุกคนรู้ว่าคนเด็กในห้องเนี้ย หัวใจมันใหญ่มากนะในในความรู้สึกของครูเนี่ยแต่ละคนมันผ่านอะไรกันมาเยอะมากแต่พวกหนูสุดยอดอ่ะฉะนั้นถ้าหนูจะอ่อนแอร้องไห้บ้างมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลยลูก นะ อ่ะต่อค่ะ จบแล้วจบแล้ว
ในความรู้สึกของแม่ มันมีความหมายเกินที่เกินกว่าที่แม่จะหาคำใดๆมาตีค่า หรือบอกออกมาเป็นความหมาย แค่รู้ว่าลูกเป็นทุกอย่างของแม่ เป็นผลอันเกิดจากความรักของเราของคนสองคน คือพ่อและแม่ เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าลูกของแม่ ลูกคือทุกอย่างสำหรับแม่ รักลูกแม่ รักแม่ครับ
ไปครับปูนครับ
ลูกมีความหมายอย่างไรต่อแม่ ปูนมีความหมายยิ่งใหญ่สำหรับแม่ ลูกรักของแม่ปูนเปรียบเสมือนดั่งเพชร ที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของแม่ ทั้งชีวิตของแม่แม่สามารถมอบให้ลูกได้ ยามลูกสุขแม่ก็มีสุขด้วย ยามลูกทุกข์ยามลูกเจ็บ แม่เจ็บมากยิ่งกว่า แม่อยากให้ลูกเรารู้ว่า ทุกลมหายใจของแม่แม่มีแต่ความรักที่บริสุทธิ์และห่วงใยลูกเสมอ แม่รู้สึกภูมิใจในตัวลูกมาก ลูกเป็นลูกกตัญญู แม่เคยทำให้แม่เสียใจ แม่เคยทำให้แม่ผิดหวัง ขอบคุณมากที่เบื้องบนส่งลูกลงมาเกิดเป็นลูกแม่ ถึงแม้ว่าลูกจะโตเป็นผู้ใหญ่แต่แม่ก็ยังเป็นห่วงลูกเสมอ ปุณเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นพี่ที่น่ารักของน้อง แม่ขอให้ลูกจดจำไว้เสมอว่าแม่รักลูกมาก และแม่จะดูแลลูกตลอดไปจนกว่าแม่จะหมดลมหายใจ รักมากลูกปูนรักแม่
ลูกคือชีวิตและจิตใจของแม่ อาจมีช่วงเวลาที่เราห่างกันได้เวลา แม่เขียนอะไรแม่ครับ แม่ผมอ่านไม่ออกจริงเนี่ย
ช่วยไหมลูก
แต่แม่อยากให้ลูก รู้ว่าแม่รักลูกเท่าชีวิตแม่ไม่ใช่แม่ที่ดีที่สุด มีเรื่องที่ มีเรื่องที่ค้างอยู่ในใจแม่อยากขอโทษคิว ช่วงที่แม่ ส่งคิวไปเรียนแล้วต้องไปอยู่ที่ ที่ตัวคนเดียวแม่อยากบอกความรู้สึกนี้กับคิวแม่ทุกข์ใจมาก เป็นห่วงทุกอย่างแต่ไม่สามารถที่จะดูแลคิวได้ แม่ครับ คืนนี้แม่คงได้บอกความรู้สึกกับคิวแล้วว่าแม่ขอโทษ เราต้องอยู่ห่างกันเกือบ ห้าปี ครูครับ
มาครูช่วย ไหนสิ
มันซึ้งมันซึ้งด้วยมันอ่านด้วยถึงตรงนี้แล้ว
ถึงไหน
เออถึงตรงนี้ครับ
แม่คอย เดี๋ยวนะ แม่คงได้ความรู้สึกกับคิวแล้วว่าแม่ขอโทษเราต้องอยู่ห่างกันเกือบห้าปีแม่นับ
แม่นับวัน
วันเวลาแล้วกันนะคะ <laughs> ขอเป็นเวลาแล้วกันนะคะแม่ แม่นับจน ยากจริงๆค่ะแม่ค่ะอันนี้ ไม่นะเมื่อไหร่ปุ๊บว่า
คิวจะกลับบ้าน แม่อยากใช้เวลากับคิวให้ได้มากสุด
แม่อยากใช้เวลากับคิวค่ะ
ตอนที่คิวจะเข้าบ้านเอฟ คิวกลับมาอยู่บ้านแม่ได้ดูแลคิวถึงจะไม่ได้เต็มที่แต่เป็นช่วงเวลาที่มี ที่มีความสุขที่สุดตอนที่ คิวจะเข้ามาเอฟแม่ก็รู้ว่า เราต้องห่างกัน แต่ เพื่ออนาคตและความฝันของคิวแม่ก็ยินดีที่จะให้คิวทำตามความฝันของตัวเอง คิวคงรู้แม่เป็นคน แม่เป็นคนอะไร
บอกความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ แม่เป็นคนบอกความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยเก่งแต่เขียนจากความรู้สึกที่แม่มีทั้งหมดหัวใจของแม่ แม่รักคิวนะครับ มีความสุขมากๆแล้วลูก แม่เจี๊ยบ
ให้เพื่อนดูแม่ให้
ลูกหมาหนู
มาที่บ้าน
โอ้ยลูกหมาแล้วก็ร้อง ถึงน้ำดวงใจของแม่ ตั้งแต่วันที่หนูเกิดมาชีวิตของแม่ก็เปลี่ยนไป เป้าหมายชีวิตของแม่ก็เปลี่ยนจากผู้หญิงธรรมดาธรรมดา กลายเป็นแม่ที่จะรักลูกคนนี้ให้มากที่สุด วันที่แม่มองหน้าหนูอุ้มหนูแม่คิดว่าลูกคือสิ่งวิเศษที่สุดที่แม่เคยได้ หนูบอกว่าอยากให้แม่สบายอยู่บ้านเฉยๆไม่ต้องทำอะไร แม่จำได้ว่าเป็นคำพูดที่แม่เคยบ่นตอนที่แม่ขับรถไปส่งหนูไปโรงเรียนตอนเช้า เพราะว่าแม่กำลังง่วงนอน ไม่คิดว่าหนูจะจำมันได้เลยอยากทำให้แม่มีวันนั้น มารู้วันนี้แม่รู้แล้วว่าหนูจะทำทุกอย่างได้เพื่อแม่ และแม่ก็จะทำทุกอย่างได้เพื่อหนูเช่นกัน ขอให้หนูจำกฎห้าข้อที่แม่เคยสอนให้ได้ โดยเฉพาะข้อหนึ่ง คือรักตัวเองเป็นคนดีทำตัวเองให้ได้ดีให้เจริญให้ได้ หนูต้องได้ดีและเจริญก่อนนะเมื่อถึงวันนั้นความฝันของแม่จะได้เป็นจริงสักที รักลูกแม่ที่สุดอ๋อ
ป้าเอง
ตอนนี้แม่เอ็มน่าจะใกล้เคียงกับแม่
ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของแม่ ลูกคือคนแม่คือคนที่รักลูกโดยไม่มีเหตุผล ความรักของแม่ที่มีต่อลูกเป็นความรักที่บริสุทธิ์ รักเพราะรัก